สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้โบกะสิพามาเบิ่งเนาะค่ะ การเลือกซื้องัวโครงประเภทแม่แยกลูกแบบใดให้ชัวร์ หรือว่าการซื้อแม่แยกลูกแบบใดให้ชัวร์เนาะค่ะ ก็มีวิธีในการสังเกตอยู่สองวิธีค่ะ คือ หนึ่ง เฮาเนี่ยผู้ไปซื้อจะต้องเห็นด้วยตาของเฮาเองค่ะว่าแม่งัวที่เฮาซื้อมาเนี่ยเพิ่งแยกจากลูกวัวจริงๆ เนาะค่ะ ไปซื้อคอกไปซื้อสนามก็ตามเนาะค่ะ จะต้องเห็นลูกเขาเนาะค่ะ ให้รู้ว่า เออ เขามีลูกจริงๆ เด้อ บ่แม่นว่าบ่มีลูกแล้วเฮาซื้อมาจั่งซี้ค่ะ ก็สิมีภาวะเสี่ยงเนาะค่ะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ ถ้าเพิ่งแยกลูกออกเนาะค่ะ ถ้ากรณีที่บ่เห็นลูกอยู่นำจั่งซี้ค่ะ เห็นแต่โตแม่เขาเนี่ย ถ้าเพิ่งแยกลูกออกประมาณชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงจั่งซี้ค่ะ นมเขาจะบวม นมเขาจะบวมค่ะ เพราะว่าลูกเนี่ยเพิ่งจะหย่านมเนาะค่ะ ร่างกายงัวเนี่ยก็ยังจะผลิตน้ำนมออกมาอยู่ ก็จะสังเกตได้จากการบวมของนมเนาะค่ะ ซึ่งการที่เฮาซื้องัวโครงประเภทแม่แยกลูก หรือว่าแม่แยกลูกมาโดยที่เฮาบ่เห็นลูกเขาเนี่ยค่ะ เฮาอาจจะถูกหลอกให้ซื้องัวเนาะค่ะ ซึ่งงัวนี่อาจจะมีปัญหา ซึ่งปัญหาของงัวโบกะสรุปมาให้สามประเด็นหลักๆ ค่ะ ประเด็นแรกคือ งัวสาวอ้วนผิดปกติ งัวสาวที่อ้วนผิดปกติอะค่ะ ซึ่งเขาอาจจะผสมบ่ติด ซึ่งเขาอาจจะผสมบ่ติดนะคะ กะเอาง่ายๆ ค่ะ อาจจะเป็นหมันนั่นเองเนาะค่ะ งัวสาวที่อ้วน ต่อมาข้อที่สองค่ะ คืองัวที่มีลักษณะเขายาว งัวสาวนี่แหละค่ะ แต่บ่ได้อ้วน หรืออาจจะอ้วนก็ได้ แต่เขามีลักษณะเขายาว คือเอิ้นอีกแบบว่าสาวแก่ค่ะ งัวสาวแก่ คืองัวประเภทเนี่ยค่ะ ถ้าเกินระยะเวลา 2 ปีไปแล้ว งัวบ่ทันได้มีลักษณะกลับสัดเนาะค่ะ งัวเขาก็อาจจะเป็นหมัน หรืออาจจะมีภาวะแบบผสมบ่ติดจั่งซี้ค่ะ บ่เป็นสัด เป็นหมัน หรือว่าอาจจะผสมบ่ติดเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยขาย ต่อมาค่ะ กรณีที่สาม กรณีที่แม่งัวเนี่ยถูกแยกลูกอีหลีแหละค่ะ ถูกแยกลูก แต่อาจจะบ่กลับสัด แม่งัวที่แยกลูกมีลักษณะบ่กลับสัด หรืออาจจะกลับสัดค่ะ แต่มีปัญหาในการผสมบ่ติด มีปัญหาในการผสมบ่ติด กะพวกทั้งสามข้อนี้เนาะค่ะ ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่เฮ็ดให้เจ้าของงัวนี่เพิ่นขายงัวเนาะค่ะ หรืออาจจะ อาจจะหลอกขายให้กับเกษตรกรผู้ที่ไปเอามาเลี้ยงต่อได้เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นการที่จะซื้องัวประเภทแม่แยกลูก บ่ว่าจะเป็นงัวโครง งัวสวยงาม หรือว่างัวอิหยังก็ตามเนี่ยค่ะ ก็จะต้องเลือกและก็ศึกษาให้ดีเนาะค่ะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยง คือจั่งตอนโบซื้อมาเนี่ยค่ะ ถามว่าเสี่ยงบ่ ก็เสี่ยง แต่คือกะต้นทุนโบน้อย พอต้นทุนโบน้อยเนี่ย โบก็เลยต้องเลือกงัวที่ราคามันเหมาะสม แล้วก็มันอยู่ใน เขาเอิ้นว่าจั่งใด อยู่ในราคาที่เราสามารถจ่าย ราคาที่เราสามารถซื้อมาเลี้ยงได้ โดยที่เราบ่ต้องกังวลว่าแบบ เอ้ย สิหาเงินจากไสมาซื้อ ประมาณเนี่ยค่ะ ก็เลยซื้องัวโครงประเภทแม่แยกลูกมาเนาะค่ะ ตอนนี้ซื้อมาหกโต ตอนนี้ซื้อมาหกโตกะเป็นสัตว์ผสมไปแล้ว เป็นสัตว์ผสมไปแล้วสี่โตเนาะค่ะ ก็เหลืออีกสองโตที่บ่ทันได้ผสมเนาะค่ะ ทีนี้แนะนำอีกนิดนึงค่ะ เนี่ย คือจั่งแม่เขายาวเนี่ยค่ะ แม่เขายาวกับแม่ดำเนาะค่ะ ที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะ เขาจะตอนซื้อเขามานี่คือเพิ่งแยกลูกมา แต่ว่าถามว่าโบเห็นบ่ตอนแยกลูกก็บ่ได้เห็นนำเพิ่นค่ะ แต่ว่าพอซื้อมาถึงคอกปุ๊บ นอกจากเขาจะนมบวมเนาะค่ะ เขายังมีอาการฮ้องอะค่ะ ฮ้อง บ่กินหญ้า บ่กินน้ำ ก็คือฮ้อง ก็น่าจะเป็นลักษณะอาการที่งัวเพิ่งแยกลูกมาจริงๆ ก็เลยฮ้องหาลูกเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ สำหรับ FC ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปจากทางช่องรายการค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดจั่งใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้เนาะค่ะ โบก็ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ